เอามาต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่าดิฉันไม่รู้จะทำยังไงดีอยากปาดน้ำตาไปด้วยแล้วก็อยากจะกอดแน่นๆเลยสำหรับพี่ขันเงินนะคะสุภาพบุรุษณจุดนี้ไม่มีใครเกินแล้วต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าหลังจากที่ศรีริต้า
ค่ะ
เจนเซ่นนะคะ
จ้ะคุณ
คนรักเก่าได้เปิดตัวภาพนี้มาเลยนะคะว่ามีคนรักใหม่แล้วล่ะเป็นดีกรีทายาท
ชัดเจน
KPN กรณ์ ณรงค์เดช
ค่ะ
นักร้องหนุ่มสายแรปก็มีแต่คำอวยพรมอบให้ค่ะทั้งใน Instagram แล้วก็ Facebook ที่มีการแชร์ภาพอดีตฝันหวานๆด้วยมาพร้อมกับข้อความว่า wish her the best ก็คือแบบว่าให้เธอโชคดีให้ดีให้เจอแต่สิ่งดีๆประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
รวมถึงล่าสุดที่ได้เจอกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่ขันเงินยืนยันเลยค่ะว่ายินดีกับรักครั้งใหม่ของริต้าด้วยแมนเบอร์ไหนอยากรู้ใจจริงๆไปฟังพี่ขันเงินกันเลยค่ะ
คือ wish you the best ก็แปลว่าขอให้ดีดีที่สุดนะครับขอให้มีความสุขแข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วใช่ไหม
นะครับไม่ต้องห่วงฉันเหมือนพี่เสกโลโซครับ ตอนนี้ก็คุยน้อยลงครับก็ ให้เขา ศึกษาอะไรของเขาดีกว่าครับไม่อยากจะไปกวนอะไรเขามากครับเขาก็บอกว่าเขา ก็เริ่มเดทแล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังครับเราก็บอกก็ยินดีด้วยครับเต็มใจครับยินดีครับเขาเป็นคนดีเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครเขาเลือกใครครับดีมันดีเสมอครับตอนนี้ก็ยกธงขาวได้แล้วครับ
จะมีใคร ก็ทิ้งฉันไปได้เลย ไม่ต้องห่วงฉัน เลย
แมนแมน
ไม่ต้องห่วงขัน
ห่วงขัน ไม่ต้องห่วงขันว่าตอนนี้ขันดูแลตัวเองได้
ไม่ต้องห่วงพี่ขันนะเมื่อวานนี้ที่ฉันไปคอมเมนต์ใน Instagram พี่ขันบอกว่า
ยังไง
หนูรักพี่นะ
โอ้โห
พี่ขันมากดไลค์คอมเมนต์นะ
นะคะ
นี่เป็น FC ไทเทเนียม
โอ้ตายแล้วดีนะเขากดไลค์ดีเขาไม่กด unlike คุณเข้าไปดีไม่บล็อกคุณเข้าไปเลย
<laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะพี่ขันนะคะความรักสวยงามเสมอสู้ๆค่ะ
ค่ะ นะคะ